สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะ ใครๆก็เข้าครัววันนี้นะคะ เราจะมาทำเมนูปลาช่อนต้มผักปวยเล้งกันค่ะ ผักปวยเล้งเนี่ยมีประโยชน์อย่างมากเลยนะคะ ในการบำรุงร่างกาย เพราะว่ามีแคลเซียมสูงนะคะ มีธาตุเหล็กอะไรเงี้ยสูงมากเลยนะคะ ทีนี้ท่านที่เบื่อแล้วกับการที่ทอดปลาต้มยำปลาหรือว่านึ่งปลาก็ลองมาทำเมนูนี้ดูนะคะ ซึ่งก็อร่อยไม่แพ้กันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันดีกว่าค่ะว่ามีอะไรบ้างค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะ ปลาช่อนต้มผักปวยเล้งนะคะ มาดูส่วนผสมกันค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ผักปวยเล้งค่ะ ซึ่งผักปวยเล้งเนี่ยนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปลวกนะคะ หั่นแล้วเราจะนำไปลวกก่อนนะคะ แล้วถึงจะนำมาปรุงค่ะ ปลาช่อนนะคะ เราเลือกใช้ปลาช่อนนาค่ะ เพราะว่าจะมีไขมันน้อยอะนะคะ แล้วก็มีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำไปหมักกับเหล้าจีนและเกลือนะคะ เพื่อดับกลิ่นคาวค่ะ ซีอิ๊วขาวนะคะ น้ำมันงาค่ะ เกลือค่ะ กระเทียมบุบนะคะ น้ำซุปค่ะ น้ำตาลนะคะ ขิงซอยค่ะ อันนี้เป็นหมูติดมันนิดนึงอะนะคะ เหล้าจีนค่ะ และน้ำมันพืชสำหรับนำวัตถุดิบไปผัดนะคะ สำหรับอัตราส่วนเนี่ยสามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเราที่ FoodTravel ดอท ที วี ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการปรุงกันเลยค่ะค่ะท่านผู้ชมคะ ขั้นตอนแรกของการทำปลาช่อนต้มผักปวยเล้งนะคะ หลังจากที่เรานำผักปวยเล้งไปลวกนะคะ ก็จะได้ปวยเล้งลักษณะแบบนี้นะคะ เพื่อเตรียมไว้สำหรับการทำ เอ่อ ทำไมเราต้องนำไปลวกก่อน เพราะว่าปวยเล้งถึงจะมีคุณค่าทางวิตามิน เอ่อ และสิ่งที่มีประโยชน์กับร่างกายมาก แต่ในขณะเดียวกันปวยเล้งเป็นผักที่มีกรดออกซาลิกสูงมากนะคะ ฉะนั้นเราจึงต้องนำไปลวกก่อนเพื่อให้กรดนั้นเจือจางลงไปนะคะ ซึ่งกรดนี้ไม่ ไม่มีผลดีต่อร่างกายสักเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่าจะไปมีปฏิกิริยากับแคลเซียมค่ะ นี่คือปลาที่เราหมักกับเหล้าจีนและเกลือเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้กระทะร้อนแล้วเราจะทำการผัดขิงกับหมูก่อนนะคะ ค่ะ น้ำมันพอร้อนเราก็จะใส่กระเทียมนะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะ พอกระเทียมหอมได้ที่นะคะ เราก็จะใส่หมูลงไปนะคะ ค่ะ พอหมูเริ่มเริ่มจะสุกนะคะ เราก็จะใส่ ขิงซอยลงไปค่ะ ค่ะ ขั้นตอนถัดไปนะคะ เดี๋ยวเราจะเอา น้ำซุปนะคะ ที่เราเตรียมไว้นะคะ ที่เดือดแล้วนะคะ ใส่ลงไปค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะใส่ปลาลงไปนะคะ เราก็จะต้มไปจนกระทั่ง เดือดแล้วก็ปลาสุกได้ที่นะคะ ค่ะท่านผู้ชมคะ ปลาช่อนต้ม ผักปวยเล้งเนี่ยนะคะ ตอนนี้ปลาช่อนที่เรา นำมา ต้มเนี่ยสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่เรายังไม่ได้ปรุงรสนะคะ เราจะปรุงด้วย ซีอิ๊วขาวนิดนึงนะคะ ค่ะ พอมีรสเค็มแปร่มๆนะคะ หรือจะลองชิมดูก็ได้ค่ะว่าชอบหรือเปล่านะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะนำ ผักปวยเล้งใส่ลงไปค่ะ น่าทานไหมคะ ดูแล้วจะมีสีสันขึ้นมานะคะ เป็นสีเขียวของผักนะคะ ที่เราได้ลวกเตรียมไว้แล้วนะคะ รอจนเดือดอีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะไปจัดจานเสิร์ฟกันนะคะ แต่ก่อนที่จะไปจัดจานเสิร์ฟเนี่ย เราจะใช้น้ำมันงา เป็นขั้นตอนสุดท้ายของการปรุงนะคะ ที่จะใส่น้ำมันงาลงไปเพื่อให้ กลิ่นหอมค่ะ อย่าลืมชิมดูก่อนนะคะว่ารสชาติที่ปรุงไปเนี่ยชอบหรือเปล่าค่ะ ค่ะเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมาจัดจานเสิร์ฟกันนะคะ ค่ะท่านผู้ชมคะ ตอนนี้ ปลาช่อนต้มผักปวยเล้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตักใส่จานกันเลยนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ แล้วก็มีกลิ่นหอมของน้ำมันงาด้วยนะคะ เราจะได้เมนูที่มีรสชาติกลมกล่อม และอร่อยมากเลยนะคะ ชิมดูแล้ว รู้สึกว่าจะ เป็นรสชาติที่ มีความ ละมุนของรสชาติอาหารจีนอยู่นะคะ และได้ วิตามินจากผักปวยเล้งนะคะ ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ปลาปลาช่อนต้มผักปวยเล้งนะคะ สำหรับอัตราส่วนนะคะ ท่านสามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเราที่ FoodTravel ดอท ที วี ค่ะ ควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ FoodTravel ดอท ที วี วันนี้สวัสดีค่ะ